กราบสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้กูอยู่กับช่อง YouTube ครับเสี่ยภพ ดั้มซิ่งครับ อยู่กับทีมงานหมูบินดินด่วนครับผมวันนี้ โอ้โหรถบริษัทเสียครับวันนี้ก็ ซ่อมอยู่ <laughs> โอ้โหใส่เยอะจัด ออกได้ไหมเนี่ย เต็มเร็วจริงๆรถเสี่ยเบียร์ยังออกไม่ถึงไหนเลยนะเต็มซะแล้ว นี่ยา อ้าว ยัง รถบริษัทก็เสียครับ ซ่อมอยู่ โอ้ข้าวเหนียวหมูปิ้ง ไปแล้วครับรถเสี่ยเข็ม ใส่เยอะจัดครับ ไม่รู้ว่าเสียอะไรนะรถหมูบินครับ แต่ของเราก็จะเต็มละ แกใส่เยอะมากเลยอ่ะ <laughs> ผมจะออกได้ไหมครับเนี่ย โอ้โห ยังไม่พอใจ อ๋อ แจ๋วแจ๋ว วิ่งงานฤดูนี้ครับต้องทำใจครับดีกว่าไม่มีงานวิ่งครับ ดูทางครับผมโอ้สุดจัด ไม่ไหวไม่ไหว ทางแบบนี้ นี่ครับ ทาง โอ้ อันตรายครับทางแบบนี้ ก็วันนี้รถวิ่งอยู่4คันครับ หลุมลึกมากเลย จะรอดไหมเรา เราจะรอดไหมเราต้องรอด เกือบอยู่ โอ้ ตาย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 เกือบอยู่นะเมื่อกี้ จริงทาง แหมเมื่อคืนนี่ฝนตกมาพอดีครับ วันนี้มาลงโรงงานครับ ออกมาเช้าก็ เห็นเถ้าแก่ว่าบริจาคไปหลายเที่ยวเหมือนกันนะ บริจาคให้กับทางการกุศลครับ แต่ใส่เยอะจัด โอ้ อยู่รอดปลอดภัยละ แม่ต้อง รถล้อมาแล้วรถล้อมาแล้ว พาชมรถล้อนะครับ อีสานใต้ดำแต่งครับ จอดรอรถหล่อก่อน แต่งเต็มครับผมเต็มจริงๆครับ <laughs> เต็มอ่ะ เต็มหมดแล้วแหละแต่ง อะไรอีกอะ เหลือแต่ไอ้เนี่ยกระบะเลดนะ กระบะมิเนียมอ่ะ สวย นี่ครับ แจ๋วแหวว เสียงโบนี่ อ๋อ เรามาลำบากกับทางขี้เรขี้เรอีก โอ้ พาชมทางที่ อาจจะหนักที่สุดครับในการวิ่งงานนี้ ต้องสับหนึ่งวิ่งนะดูทาง ไหวไหมเนี่ยเรา โอ้ หนักแล้ว โอ้โหเรียบร้อยครับ เรียบร้อยบอกเลยว่าเรียบร้อย ครับก็เอารถออกเรียบร้อยแล้วครับผม แหมหนักพอสมควรครับงานนี้ ให้รถไถมาทำทางครับ ใช้เป็นรถตักนะไม่ใช่รถไถ ไอ้รถไถที่ตักมันอ่ะ โอ้ ไม่มีทวงหลังอ่ะ นี่ครับจะตลบเอาจะตลบเอา ไอ้เราก็ยื่นคำไปครับนี่ครับตรงนี้นะครับโหทางแบบ สุด อาการหนัก ผมลากสองมานี่ทางตรงนี้เนี่ย เกียร์หนึ่งมันเหมือนแบบอื้อๆอ่ะ มันไปช้าเกียร์สองมัน ไปเร็วอ่ะ แรงไม่เยอะแต่มันไปเร็วอ่ะ ทางเข้าก็ค่อนข้างแคบครับแถวนี้ ถือว่ามีงานทำหน้าฝนครับ ไม่อดอยาก งานก็มีจอดจอด เพิ่งวิ่งปากบ่อเสร็จได้ประมาณวันเดียวครับ วันเดียว2 วัน วิ่งปากบ่อเสร็จประมาณ2 วันครับก็มาวิ่งกับเสี่ยการครับ เนี่ยครับงานหมดแล้วก็หาทีมงานอื่นวิ่งครับ เราไม่ได้อยู่เฉยๆนะ ฤดูนี้คือมีงานทำนี่จะบุญมากเลยนะ เพราะว่า นี่ครับมีแต่ข้าวเห็นไหม จะหาดินมาจากไหนล่ะหัวหน้า ก็วันหนึ่งครับเหลือไม่เยอะครับ พอกินพอใช้ เหลือไปละ600-700ก็เอาไป รถก็ขับดีๆครับอย่าผลีผลามขับแล้วของเสียหายคือไม่คุ้ม บอกเลยทำงานฟรี เหนื่อยฟรี ทำงานไม่ดีก็นอนอยู่บ้านดีกว่า เมื่อวานผมก็จมไปหลายรอบเหมือนกันนะ จมไป2 รอบ ได้6 เที่ยวครับเมื่อวานก็น้ำมันก็ประมาณเท่าไหร่ ช่วงนี้น้ำมันแพงครับก็หมดประมาณเกือบ500มั้งน้ำมันเมื่อวานครับเหลือประมาณ300 กว่าบาท ค่าแรงขั้นต่ำครับอย่างน้อยได้ค่าแรงขั้นต่ำนะ แต่รถอาจจะช้ำๆหน่อย มีเสื่อมสภาพธรรมดาครับรถ บ่ออยู่ลึกครับ จนกว่าจะถึงนี่ ลากเกียร์ 1 2 3มาเนี่ย ซดน้ำมันจัดบอกเลย พอขับรถก็ปีนร่องปีนไรด้วยนะครับ เพื่อความสุขของประชาชน ดูทางครับ จะพังหมดแล้วนี่ อาจจะโยกซ้ายโยกขวาก็ขออภัยหน่อยนะครับผม <laughs> ผมไม่มีสปริงติดกล้องนะ กล้องก็ติดกับรถครับ เพื่อ ใส่เกียร์สอง เมื่อกี้ก็ให้มูลามักโจ๊กครับขับ จมไปอีก ดี <laughs> 24ยังไม่รอดเลยอะแถวเนี้ย เอา อะไรกันครับเนี่ย เรียบร้อย เรียบร้อยดี มูลามักจก <laughs> แจ๊ด <laughs> เอาอีกแล้วเททิ้งเลยมั้งเนี่ย ตรงเนี้ยมันไม่อยู่แล้ว ทำไมผมขับมันยังไม่จมสักเที่ยวนะ เดี๋ยวพาไปชมครับ ผมว่าไม่รอดหรอก ไม่ไหวไม่ไหว รอแมคโครดีกว่า ว่าเข็ม โอ้แมคโครเดินดันหนักเลยครับวันนี้ เดินไม่พักเลยแมคโครนี่ ต้องวิ่งทางใหม่แล้วมั้งเนี่ย จะย่ำทางไหนดี อ๋อ จัด ไป โอ้ ติดทางขวา ติดทางซ้าย สลับติดซ้ายติดขวาเลยนะ โว้รถดับรถดับรถดับ รถดับรถดับ <laughs> โอ้ยเข็ม ลงไปดูแบตเลย รถดับรถดับ
ตอนไหนจะซื้อแบตไหม ยอมแล้วเงินไปไหนหมด ว้าโคตรร้อนเลยอ่ะ
โอ้
ยัง
เบื่อแต่รถผสมบอติดได้
ปิดแอร์ก่อนปิดแอร์ก่อน
ผสมผสมวิ่ง
มาเลย
เดี๋ยว
ไปเร็วไปเร็วเร็วเร็ว
เอา ติดแล้ว ไม่มีปัญหาครับ ว้าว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 เรียบร้อยครับมาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผมสวัสดีครับ